ใช้เวทใช้เวท เดี๋ยว เวทสตอมนี่มัน เอาละค่ะทุกคน รอบนี้ก็จะเป็น part ที่3นะคะที่ จะเล่น กันอีกครั้ง และอาจจะเป็น part สุดท้าย <laughs> เพราะว่าเล่นแล้วไม่ผ่านสักที อุ้ย Whole day try again tomorrow ไม่ใช่ เราจะไม่ได้ ขุดสิ เมื่อกี้กดตัว S ไปนะคะ มันขึ้นว่าขุด artifact เฉยเลย cancel หรือว่ากดนี้ โอเค กด D นะคะ digging for artifact require whole day try again tomorrow เราถึงไหนแล้วนะ ไม่ รอ2วัน เราบอกว่าเรารอ2วันแล้ว ถึงจะซื้อตัวในเมืองนี้ได้นะคะ ซึ่งกว่าจะถึงวันนั้นเราก็น่าจะมีตังค์เพียงพอที่จะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้น คือไอ้พวกเนี้ยมันจะมายึดเมืองเราแน่ๆ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างนะ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยเนี่ย โอ้ย กดผิด ไปเมืองผีนี่เหรอ ไม่กล้าไป เมืองผีมันก็ สู้ไม่ได้นะ ทำได้แค่อยู่แถวนี้ก่อนนะคะ รอ 2-3 วันแล้วเราก็จะไปที่นั่นได้ มาเก็บไอ้นี่ไหม อ๋อ มันครบวันแล้วนี่หว่า ต้องกด นาฬิกานะคะ <coughs> ไอ้พวกนี้มันเดินไกลนะเนี่ย ทำไมตัวเรามันเดินไม่ไกลเลยอะ ไม่มีอะไรให้เอา อันนี้เก็บ รอวันถัดไปอีก เกมเร็วนะคะ รอบนี้ ทำอะไรไม่ค่อยได้ มาสิ เฮ้ย มันจะสร้างฮีโร่เยอะแยะทำไมเนี่ย รับ ชาวบ้านมานะคะ เราก็ไปไหนไม่ได้หรอก ทำได้แค่วนแถวๆนี้ มันปล่อยให้ด้าเฝ้าเมืองไว้ แต่ถ้าหากว่า วันนี้วันที่7 พรุ่งนี้เราจะได้ขุนพล แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้มันก็จะได้ขุนพลเหมือนกัน แต่ถ้าเราเดินไปใช่ไหม พรุ่งนี้มันซื้อขุนพลทันแล้ว เราก็ไม่มีขุนพลที่จะไปสู้กับมันอยู่ดี เพราะฉะนั้น อยู่แถวนี้ดีกว่า อยู่แถวนี้น่าจะดีกว่า วนกลับมาเมืองอีกรอบนึงนะคะ เอ๊ะ ของเราก็ไม่ได้หายนี่ แต่ทำไมเราเดินได้ใกล้มาก มันเดินแบบไม่ไกลเลยอะ ไปถัดไป วันถัดไป โอเคนะคะ ตัวพวกวันนี้ได้ขุนพลแล้ว พาลาดินโกลบวก5 แปลว่าอะไร มา ซื้อ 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 อันนี้สำคัญเนี่ย ตัวแทงอย่างดี ชาวบ้านไม่เอา โอ้ย นักธนู อ่ะ สักคนหนึ่งก็ยังดี เก็บมาใส่ ใส่ เอาชาวนาคืนไป เอ้ย ทำไมต้องมีอาเชอร์คนเดียวด้วยเนี่ย มา เมืองเราเติมอะไรได้ไหม เหลือตังค์อยู่60บาท ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ โอเค โอเค ไม่ได้กดอันนั้น ซื้อไม่ได้ ทำยังไงถึงจะซื้อได้ ไม่รู้ แต่อันเนี้ยไม่มีตังค์ซื้อ แต่อันเนี้ยต้องการไม้20 เราก็มีไม้ครบแล้วนะ โอเค มันเดินมาใส่เราไม่ได้หรอก ถ้ามันจะใจกล้าขนาดนั้นก็มา นี่ มันไม่เติมใส่เมืองนะ แต่พอเราไปตีมันนะ มันจะเติมใส่เมืองเลย ก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา ขุนพลฉันมีแล้ว เธอ มันไม่กล้าตีเราหรอก เนี่ย เดี๋ยวมันก็ไปทางนั่นไปทางนี้ ถ้าจะหนีกันเร็วขนาดนี้นะ ตึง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  เนี่ย เห็นไหม พอเราเข้าไปใกล้เมืองมันปุ๊บ มันเติมขุนพลปั๊บ ถ้าเป็นที่เมืองเรา เราก็ ถ้าเราจะเติมใส่เมือง ก็เติมไม่ได้อยู่ดี เพราะเราเอามาหมดแล้ว แล้วถ้าเราขึ้นไปทางนี้ใช่ไหม ไปตีนี่ หรือจะไปตีนี่ดี หรือจะตีนี่ เนี่ย พวกฮีโร่อะมันตีได้นะ แต่มันน่ะเดินไปไกลเรา เราน่าจะตามไม่ทัน แต่เราก็จะสมมติ อันนี้เก็บแล้วเก็บแล้ว มา แกจะสู้ฉันไหม ฉันอยู่หน้าแกขนาดนี้ มันเป็นบอทมันไม่สู้เรานะ เพราะว่ามันน่าจะแบบ มันน่าจะรู้ว่าสู้เราไม่ได้ นี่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  มันจะเดินมายึดเมืองเรานะทุกคน มันจะเดินอ้อมเราไอ้เนี่ย เออ ตีใคร อยากตายเหรอ เดี๋ยวนะ เอาปะล่า เอาปะล่า ยูนิคอร์น 14 เฮ้ย ไม่ ถ้า เอ้ย ทำไมเราตายเลยล่ะ ใช้เวท ใช้เวท เดี๋ยว เวทสตอมนี่มัน <laughs> ตีทุกคนตายหมดเลย เวทสตอม เพิ่งรู้นะว่าเวทสตอมมันแรง แรงนี่คือแรง แรงใส่เราอะ ไอเนี่ย สิ่งกีดขวางนะ ทำให้เดินไม่ได้ อันนี้ต้องเดินขึ้น อันนี้ก็เดินมาข้างหน้า อันนี้ก็ต้องไปตีใช่ไหม แล้วนี่ก็เดินก่อน แล้วนี่เดินมาข้างหน้า ได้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  ไอ้นี่ก็เดินมานี่ก่อนก็ได้ แทงมันก่อนเลย เวทมันแรง เออ ไอ้นี่ก็แทงมันเลยเนี่ย ไอ้นี่ไปไม่ถึง เดินมานี่ก็ได้ อันนี้ก็ตัน อ่ะเดินขึ้นนี่ก่อน แทง ยูนิคอร์น ตาย 8 9 แทง ยูนิคอร์น เออ สักที โอ้ย ของเราก็เสียขุนพลไป3ตัวเลยนะ โธ่ Defense Skill +1นะคะ เอาปะล่า เอาปะล่า โอ้ จริงๆแล้วอะนะ Hit Point Damage Defense Attack อะ14นึกไม่ค่อยออกนะว่าพวกนี้มันแพ้อะไรรู้แต่ว่าไอ้คาวาเลียมันตีแรงโคตรๆอะ แต่อัศวินนี่ก็แรงเหมือนกันนะไอเนี่ยมันจะบินมาตีใครก็ได้นะงั้นเราเดินไปอย่างนี้ก่อน อุ้ย เออ ตีไฮด้าเลยไฮด้าตาย เออ เอ้ยนี่เมื่อไหร่จะมีธนูเนี่ยอยากได้ธนู22โดน ทำร้ายทางจิตใจนะคะ ไม่เป็นไร สนับสนุนแทงมัน โดนคู่เลยอะ เดินไม่ได้ โดนไฟโดนยิงธนู อีธนูนี่ มันร้ายแล้วนะ เอ้ยของเรา มันไม่ให้เราตีเลยนะ มันร้ายแรงมาก ถ้าอย่างเงี้ยเดินมาอ้อมตีข้างหลังได้ไหม จิ้มหลังเขาให้ โอ้ยคาวาเลียจะตายอยู่แล้ว จิ้ม ตายเออ โอ้ยเสียเยอะนะเนี่ยเสียแต่ขุนพลดีๆแล้วดูมันซื้อขุนพลอยู่ในเมือง เข้มข้นมากวันนี้แต่ ชีวิตเรามาได้เข้าเนี่ยทุกคน มันช่างน่าเศร้าเหลือเกิน อ่ะ ไอ้นั่นมันจะมาไอ้นี่มันก็จะมายังไง <laughs> เล่นให้แพ้เลยนะ เราไม่ยึดเมืองก็ได้ เราตีนี่แหละ ต่อให้เราแพ้เราก็จะเริ่มเกมใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอ้ยอัศวินชานเดินแค่นี้ก็ได้อ้า อืตาย โอ้ย โดนเวท ยังไง Storm ไหม Lightning Bolt ไหม เบสเคิร์ด ใส่ใครดี อันนี้น่าจะ หนักนะก็ตรงนี้แล้วกัน ไม่แรงเลยอะ โอ้ยมันได้อีกรอบ เออมันมาอย่างนี้แล้วก็ตีมันสิ10เหรอมันอึดมากไหมเนี่ย กิฟฟิน อันนี้ แทงไอ้นี่ก่อนแทงไฮด้าให้ตายก่อน เอาแทงไฮด้าไม่ตาย ไอเนี่ยแรง เราจะต้องเลือกตี กิฟฟอนก่อน กิฟฟินพูดผิด มันทำลายเราหมดเลยนะเนี่ยโอ้ยอัศวินฉันตายแล้ว แกต้องตาย แกต้องตาย เสียไหมเนี่ย อันนี้ก็ เรามีคาวาเลีย แต่ว่าเมืองเนี้ย สู้ให้แพ้ไปเลยไหนๆเราก็จะมาขนาดนี้แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่4สู้ มา คาวาเลียเดินได้แค่นี้เหรอ แต่เดินไปพชิดหน้ามันก็จะโดนพวกนี้ลุมตีเราเดินแค่นี้ก็พอ ไอ้นี่มันโยนหินได้นะเนี่ย ไอ้นี่เดินมาเร็วๆ อัศวินมา อัศวินได้ตีนะ ตีต่อตีต่อ ตี แฟรี่ตายซะ ตี ทำไมมันเดินมาบังหน้า มันมีแผนใช่ไหม ตี โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว เดินมาเดินมาเดินมา นี่ตีเลยตายเนี่ย หนึ่งเองเหรอ หนึ่งก็ไม่ตายอะสิ อันเนี้ยยังไงก็ตีตัวนี้ไปก่อน ตีตรงไหนดี ตีนี่ ตีมัน ตี ได้โอกาสตีอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ยตาย ตีมัน ตีมันอีก แทงข้างหลัง ทำไมมันอึดขนาดนี้ ตีอีก ตีจนเหนื่อยแล้ว ก่อนจะยอมแพ้ งั้นเราก็ ต่อให้ยึดเมืองนี้ได้ใช่ไหม ยังไง มันก็มี enemy ใหม่อยู่ดี เราก็ยังไม่แพ้อีกแล้วเนี่ย เราก็ต้องกลับเมือง คือตีไอเนี่ย ตีเมืองเนี้ยไม่ได้อยู่แล้ว ขุนพลมันเยอะ เนี่ย เดี๋ยวมันก็สร้างขุนพลใหม่ออกมา เชื่อสิ เฮ้ย มันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเนี่ย มันเอาพวกเดิมๆมาด้วย ทุกคนคะ เนื่องจากว่าการเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันก็มี enemy เหมือนเดิมเลยเนี่ย หน้าเดิมๆกลับมา ซึ่ง รู้สึกว่า วันที่5แล้ว อีกสองสาม อีก3วันเนี่ย ถึงจะมี enemy ให้เราซื้อมาได้นะคะ แต่มันก็จะวนลูปเดิมอะ ที่เราขึ้นไปใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันก็เหมือนเดิมอะ แล้วก็ต้องสู้เหมือนเดิมอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเซฟนี้จะขอทำการหยุดก่อน ขอเริ่มเกมใหม่เลย เอาใหม่ เล่นแบบเนี้ยมันไม่จบ ขอเริ่มใหม่ ใช่ Cancel New Game Standard Game ยังไม่เล่นแบบแคมเปญนะคะ Easy เนี่ยเล่น Easy แล้วนะ Opponent Average Average ก็ เอาไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน King of the Hill มันคืออะไร Difficulty Rating 50% ความยากขึ้น 50 หรอ โอ้ โนน อ๋อ มันเลือกความยากได้ เมื่อกี้เราเลือกอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็สมองอันนี้ใช่ไหม ความยากเลยเป็น65โอ้มา เอาใหม่ เราจะเล่นกับบอทโง่ๆ รอบนี้เราจะเล่นกับบอทโง่ๆ เมื่อกี้บอทมันฉลาดเว้ย ฝั่งตรงข้าม ฉลาด เรตติ้งนี่-10เลยนะ-10ก็คือน่าจะง่ายโคตรๆใช่ไหม King of the Hill ไม่มีผล ลอง รอบนี้ลอง โอเค A game require at least one opponent อ๋อ เลือก เขาเรียกว่า ให้เลือกศัตรูนะ มาคน อันเนี้ยถ้าเลือก3ใช่ไหม มันก็จะเป็น3เมือง แต่ถ้าเลือก1ก็จะมีแค่1ตัว เลือกว่าเป็นเก่งขึ้นมาเป็นปานกลาง หรือว่าฉลาดและ genius เราเลือก <laughs> คู่ต่อสู้แบบกากๆก่อนก็แล้วกันนะ มาความยากอยู่ที่ 5% แล้ว โอ้ยเมือง Middle Gate เมืองของเรา มีตังอยู่10,000สิ่งที่เราควรสร้างก็เหมือนเดิมนะคะ เมือง Fairy Archery Range เราควรสร้างที่ยิงธนูนะ ถ้าไม่มีเนี่ย บอกเลยว่าใช้ชีวิตได้ลำบาก Fairy ก็ซื้อมาเลยนะคะ ซื้อมา ซื้อมา Dwarf ซื้อมา มีแค่นี้นะคะ Enemy ของเรา อันนี้ก็ยัง อันนี้ก็ยัง โอเค เราจะมีแค่นี้ใช่ไหม ซื้ออะไรไม่ได้แล้ว ยังไม่ได้ซื้อยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็นกฟีนิกซ์ Red Tower ตรงนี้นะคะ มันมีอะไรที่เป็นตัว อ๋อ Stonehenge อันนี้ก็เทียบเท่าได้กับตัวอัศวินชุดเกราะหนาเหล็กอะไรขนาดนั้นนะคะ เทียบเท่า อันนี้คือที่สุดของที่สุดแล้ว เดเลเตสทาวเวอร์ตัวนี้ เราก็ต้องสร้าง Mage Guild ก่อน แล้วก็ต้องสร้าง Archery Range Archery Range เราสร้างเรียบร้อย เหลือ Mage Guild ถึงจะสร้าง Stonehenge ได้ และ Tower ตรงนี้ต้องสร้าง Fence Meadow Fence Meadow คืออะไร อ๋อ ต้องสร้างยูนิคอร์นให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะสร้างตัวนกฟินิกซ์ตรงนี้ได้ อ่ะ ออก เก็บ EXP ก่อนเลย ได้ความรู้มา1สายลุง แพทเทิร์นเดิมนะคะ ไปยึดเมืองหิน โอ้ยไม่ได้แล้ว รอฝั่งตรงข้ามสู้นะคะ เก็บใบ clover มา แล้วก็ ไปต่อที่ Obelix เปิดแผนที่นะคะ ที่ไหนก็ไม่รู้ข้างๆซ้ายมีทะเลแล้วก็มีดินแดนเขียวชอุ่ม เก็บไม้ เก็บไม้ไม่ได้ เก็บไม้มา ดูตัวเราสักครู่ ใบ อุ้ย เรามีหนังสือแล้วนี่ เรามีหนังสือเก็บเวทมนต์ ใบ clover นะคะ four leaf clover เพิ่มความโชคดีตอนต่อสู้ได้ ก็โอนะ ยึด สู้เลยไหม ไหนๆเราก็ ไอ้นี่อยู่แล้ว เราสู้ไปเลย ไม่ตายง่ายๆหรอก มี fairy ตั้ง 28 ตัว fairy นี่บินแล้วตีได้เลยนะคะ ตี โอ้ยโอ้ยมันร้ายแรง อันนี้ก็ยิงได้เลยนะ ยิง โอ้ย ลดแค่1เอง เริ่มใหม่ได้ไหม <laughs> เริ่มใหม่ได้ไหม เราเปรี้ยวเกินไปที่จะมาตีพวกนี้ ยิง ไม่ตายอีก โอ้ย ยิง แต่รอบนี้ สงสัยต้องเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง เนื่องจากว่าเรา สู้กับคู่ต่อสู้ที่ผิดนะคะ เรามั่นหน้าเกินไปที่จะมาสู้ เสร็จยัง สู้เสร็จหรือยัง โอ้จบแล้วนะคะ รอบนี้